สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกัน ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมโปเกมอนภาคBlack 2 ป่ะ <laughs> ไม่รู้ดิ เดี๋ยวเราก็ มาข้ามไอ้บทเริ่มต้นก่อนนะ แล้วก็เลือกเพศให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ภาคแรกผมก็เคยเล่นไปแล้วนะครับ ในเมื่อปีก่อนนะ ปีนี้อยากลองเล่น ภาค2นะครับ โอเค ทีนี้ก็ต้องเลือกเพศนะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เราก็ผู้ชายแล้วครับ เราเป็นผู้ชายนะ ใส่ชื่อนะ อ้าว กดผิดครับ เมื่อกี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ no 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 พิมพ์ผิด พิมพ์ผิด เฮ้ย พิมพ์ผิด มือมันลั่นไปโดนอะ อะไรวะ โอเค น่าจะประมาณนี้ That wonderful name นะ อันนี้ก็ บอกชื่อเพื่อน ก็ชื่อตามนี้ไปเลย ชื่อว่า Hux นะครับ อ่ะ โอเค เริ่มกันด้วยฤดูสปริงนะครับ เมื่อกี้เขาก็ ประมาณว่าแนะนำแล้วว่าการ ผจญภัยของเรามันจะเริ่มต้นขึ้นนะ พูดเกริ่นไปประมาณนั้นนะครับ โปเกมอน Black Version 2 แถบเขตบ้านเรานี่ก็ อยู่กับโปเกมอนเซ็นเตอร์เลยนะ มีดอกไม้ร่วงตกลงมาหน้าบ้านนะครับ ก็มีคนโทรมานะ พูดถึงคนหนึ่งนะชื่อเบียนก้านะ ที่มีหมวกสีเขียวนะครับ โดนเรียกตัวแล้วนะครับ ไปเลย ถามว่ารู้จักโปเกมอนไอ้ professor หรือเปล่านะ ก็ ข้ามไป อยากได้โปเกมอนไหมใช่อยากได้ รู้ไหมโปเกเด็กคืออะไร รู้ครับมันคือสมุดภาพโปเกมอนนะ ใช่อยากได้โปเกเด็ก step ที่2เสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้จักวิธีเปิดกระเป๋าไหมรู้จักครับ มันก็แค่กระเป๋านะ <laughs> รู้อยู่แล้ว ทีนี้เราก็ต้อง ภารกิจตอนนี้ก็คือให้ไปหาเบียนก้านะครับ ผู้หญิงที่ใส่หมวก สีเขียวใหญ่นะสีเขียวอันใหญ่ๆ ไหนได้โปเกมอนยังเลย ผู้หญิงชื่อเบียนก้าจะให้โปเกมอน จริงเหรอ อันนี้น้องสาวของไอ้เพื่อนเรานะครับ ทีนี้ก็ได้ ภารกิจนะไปหาคนที่ชื่อเบียนก้านะ เขาจะอยู่ ข้างบนนี่แหละนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตตั้งค่านิดนึงนะ อันนี้ มันจะทำให้ข้อความไวขึ้นนะครับ Battle Scene Sound Save before RI อะไรวะ ไม่รู้อะ Confirm ไว้นะครับ ตอนนี้ข้อความก็จะไหลไวขึ้นนะ เพราะว่าผมตั้งค่าให้ข้อความไหลไวขึ้น เบียนก้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ฉันเข้าใจแล้วอะไร โอเค นี่นะครับ ผู้หญิงหมวกสีเขียวใหญ่ อันใหญ่ เป็นผู้ช่วยของ Professor Juniper นะครับ ศาสตราจารย์จูนิเปอร์ มีการแบบ <laughs> แบบจับหัวนะ น่ารักเลย สมิธยู นายจะช่วย ทำให้โปเกเด็กสำเร็จไหม เสร็จสมบูรณ์ไหม ครับ เป็นช่วยงานของ Professor นะ ช่วยงานศาสตราจารย์นะครับ เอาว่าไง ถ้างั้น Here is the Pokemon will your be partner เลือกโปเกมอนที่จะเป็น คู่หูเรานะครับ มี โปเกมอน3ตัวนะครับ มี สไนวี่นะ เป็นโปเกมอนธาตุพืชนะครับ ทีพิกนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุไฟ โอชาวอตนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุน้ำ เดี๋ยวเราเลือกเป็นธาตุไฟแล้วกันนะครับ ก็แบบค่อนข้างดุดันเลยนะ เราเป็นผู้ชายที่เล่นธาตุไฟนะ Up perfect Up perfect นะ By the way นายสามารถตั้งชื่อให้โปเกมอนได้อะไรประมาณนี้นะครับ เขาบอก เราเป็นเจ้าหมูของเราเป็น ทาสเป็นเพศผู้หญิงนะ เป็นเพศเมียนะ ตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ ตั้งชื่อว่า มันเป็นตัวผู้หญิงงั้นตั้งชื่อว่า ฮะ เอ้ายังไม่ได้ตั้งชื่อเลย เมื่อกี้มือลั่นอีกแล้วนะ ได้รับโปเกเด็กมานะครับ เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่จะ บันทึกข้อมูลอัตโนมัตินะครับ เมื่อเจอโปเกมอนนะครับ สำหรับโปเกเด็ก เพื่อเราจะมา เพื่อเราก็ อยากได้โปเกเด็กเหมือนกันนะเพื่อนเรา เรียบร้อยยัง <laughs> เดินออกมา ได้เวลา battle นะ มาครับ การปะทะกันครั้งแรก เพื่อเราเลือกโปเกมอนธาตุน้ำมานะ ตัวชนะทางตัวเราเลย เราก็โจมตีด้วยนี่เลยครับ โจมตีไปเรื่อยๆเลย <coughs> รู้สึกเราจะโจมตีค่อนข้างเข้าเบานิดหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่า ไอตัวธาตุน้ำรู้สึกมันจะ defense เยอะนะครับ ค่าพลังป้องกันเยอะ โดนท่าลด พลังป้องกันนะ ฝั่งข้ามใช้ท่า ขึ้นเป็นเลเวล6เลยนะ น่าจะเกือบเลเวล7ด้วยแหละเนี่ย เห็นไหม เกือบเลเวล7เลยนะ ได้มา 500 โปเกดอลลาร์นะครับ เกมนี้ถ้าดวลกับเทรนเนอร์เราจะได้ เหรียญโปเกดอลลาร์ไปซื้อของในช็อปด้วยนะครับ พอเราสู้เสร็จก็ เราจะเข้าไปรักษาโปเกมอนในโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ เป็นที่ฮิวเลือดโปเกมอนนะครับ อันนี้เบียนก้าก็จะมาสอนใช้นะครับ อันนี้ก็จะมาอธิบายระบบเกี่ยวกับPC นะครับ Personal Computer นะ อันนี้ก็คือร้านค้านะครับที่สามารถเอาโปเกดอลลาร์มาแลกของได้นะครับ เราได้ โปเกบอลมานะครับ เป็นลูกบอลเอาไว้จับโปเกมอนนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็เป็นข้อมูลค่อนข้างจะเริ่มต้นเลยนะ ในการเรียนรู้เกี่ยวกับโปเกมอน อันนี้ก็ แม่นะครับ เอารองเท้าวิ่งมาให้นะครับ กด B กับลูกศรเดินนะครับ มันจะทำการวิ่งนะ ออกสตาร์ท อันนี้ก็เป็น แผนที่เมืองนะครับ เอาไว้ดูว่าเราจะเดินทางไปทางไหน เหมือนว่าเบียนก้าจะรอเราที่ถนนหมายเลข19นะครับ เพื่อจะรอสอนเราเรื่องเกี่ยวกับ โปเกเอ้ยไม่ใช่ เกี่ยวกับการจับโปเกมอนนะครับ นี่ครับ กด B แล้วกดลูกศรมันจะทำการวิ่งนะ อันนี้เขาจะประมาณว่าเราจะออกไปจากเมืองไม่ได้นะถ้าเราไม่มีโปเกมอน ติดตัวด้วย แต่ว่าตอนนี้เรามีโปเกมอนแล้วนะครับ ก็สามารถออกเมืองได้ แล้วเขาก็โอเคเราได้โปเกมอนเริ่มต้น แล้วเขาก็ให้รางวัลเป็นยานะครับ ยาเอาไว้ฮิวเลือดโปเกมอนนะ เพิ่มเลือดโปเกมอน ทางนี้ อันนี้คือถนนหนึ่งเหรอ อะไรวะ ไหนบอกว่าถนน19วะ How it work Pokédex page fill up automatically Pokédex จะสมบูรณ์ขึ้นเมื่อเราได้พบโปเกมอนนะ โอเค เบียนก้าก็จะสาธิตให้เราดูนะ ถึงวิธีการ จับโปเกมอนนะครับ กดโจมตีนะ โจมตีโปเกมอนเพื่อลดเลือดนะครับ ลดเลือดให้ถึงจังหวะ ที่เลือดมันเหลือน้อยมากๆนะครับ มันจะทำให้อัตราการจับโปเกมอน ง่ายขึ้นนะครับ มันเหมือนว่าโปเกมอนมันอ่อนแรงแหละนะครับ แล้วก็จับนะ เพอร์เลียนนะครับ เป็นแมวนะ ธาตุมืด Find the healthy Pokemon to catch. You need to remember this rabbit. โอเค ถ้าทำให้หลับหรือว่าทำให้ติดช้าได้นะ มันก็จะเพิ่มโอกาสจับด้วยนะครับ แบบติดสถานะนะครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจนะ ต้องตั้งใจอ่าน Going ไปส่งของนะครับ อ๋อ ไปส่งแผนที่ ไปส่งแผนที่ แผนที่เมืองนะครับ ให้เพื่อนเรา เจ้าฮักส์นะครับ ไปที่เมือง ฟลอเซซี่ทาวน์นะ ลาก่อน เจอโปเกมอนให้เยอะแล้วก็จับนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจับ เดี๋ยวเรามาดูว่าโปเกมอนป่าแรกที่เราจะเจอเป็นตัวแรกคือตัวอะไร แต่ผมคิดว่าผมจะยังไม่จับหรอกนะครับ <laughs> ลองสู้กับโปเกมอนในป่าดูนะครับ เดี๋ยวเราก็น่าจะขึ้นเลเวล7แล้วนะ การสู้ครั้งนี้ คือ เวลาเราสู้กับโปเกมอนป่าเราจะไม่ได้ตังค์นะครับ เราต้องสู้กับโปเกมอนที่มีเทรนเนอร์ควบคุมอยู่นะ เพื่อไถ่ตังค์นะครับ <laughs> เรียนรู้ท่าสะเก็ดไฟนะ เมื่อกี้เรียนรู้ท่าใหม่เนี่ย เราสามารถมา ดูท่าได้นะ เราสามารถเปลี่ยนท่าได้นะครับ ว่าจะเอาท่าไหนขึ้นไปอยู่ข้างบน นี่เลยครับ ก็ เปลี่ยน ผมก็จะเปลี่ยนเอาท่าโจมตีมาไว้ข้างบนนะ อันนี้ท่าบัฟก็จะเอาไว้ข้างล่างนะ โอเค สำหรับ part นี้ก็พอกันเพียงเท่านี้แหละนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ